ลมแฮง ลมวีวี เป็นสัญญาณว่าหน้าหนาวเข้ามาเต็มตัวแล้วครับพี่น้อง ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่เฮาต้องดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้ก็คือ การดูแลสุขภาพ การรักษาอุณหภูมิร่างกายให้ดูอบอุ่นอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะว่าหน้าหนาวนี่ อากาศมันจะเย็นนะครับ แล้วก็อากาศมันแห้งครับ ซึ่งจะส่งผลให้ระบบธาตุต่างๆในร่างกายของเฮา บ่ว่าจะเป็นธาตุลม ธาตุน้ำ ระบบไหลเวียนต่างๆในร่างกาย รวมถึงระบบย่อยอาหารเฮานี่ มันหย่อนลงครับพี่น้อง หย่อนประสิทธิภาพลง จะทำให้เฮานี่บ่สบายได้นะครับ ดังนั้นจึงควรจะรักษาความอบอุ่นให้ร่างกายอยู่ตลอดเวลา ยามเช้าๆก็ดื่มน้ำอุ่นเด้อพี่น้อง การใส่เสื้อกันหนาวก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ ได้เวลาครับพี่น้อง เสื้อกันหนาว ไปค้นเบิ่งในตู้ เอาออกมาใส่เลยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาบอกมากล่าวครับ ด้วยความห่วงใยกันครับพี่น้อง เพราะว่าอโรคยาปรมาลาภา ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับพี่น้อง สุขสบายดีสู่ผู้สู่คนครับผม